กลับมาติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะในวันตรุษจีนเช้าวันนี้สภาพอากาศแปรปรวนนะคะหลายพื้นที่มีฝนตกค่ะอย่างที่ปทุมธานีท้องฟ้ามืดมีหมอกลงหนาจัดด้วยค่ะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายบางช่วงมีฝนตกลงมาด้วยนะคะมีอุบัติเหตุรถกระบะไปชนกับรถจักรยานยนต์ค่ะที่บริเวณถนนเลียบคลองห้าทำให้คนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตส่วนที่ยโสธรค่ะเมื่อคืนนี้ฝนตกตลอดทั้งคืนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายรายด้วยกันค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นต้องไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับในช่วงของวันเที่ยวแบบนี้จะไปเที่ยวที่ไหนเผื่อจะไปเจอฝนหรือว่าสภาพอากาศนะครับก็ต้องถามจากพี่แซคทินวัฒน์สรินวัฒน์ครับ
ค่ะ
วันนี้วันตรุษจีนนะครับเป็นวันเหมือนวันเริ่มต้นปีใหม่ของชาวจีนวันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นของความแปรปรวนรอบใหม่ในรอบนี้ด้วยครับ สวัสดีครับนี่คือ TV360องศากับผมธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณนะครับวันนี้ตรวจสอบกันเลยนะครับว่าตรุษจีนครับจะมีความแปรปรวนเพิ่มขึ้นรอบใหม่อย่างไรนะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศของครอบครัวข่าวสามครับความกดอากาศสูงกำลังอ่อนได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณอีสานตอนบนนะครับดูจากรูปลักษณะของ bubble หรือฟองสีฟ้าที่เห็นอยู่นะครับจะเห็นว่าความกดอากาศสูงนั้นไม่ค่อยลงมาตรงไทยเลยนะครับตรงกันข้ามครับจะไม่เหมือนกับในช่วงของฤดูหนาวนะครับดังนั้นครับลักษณะนี้จะเกิดในเรื่องของการเกิดเป็นลมทะเลที่พัดเอาความชื้นในแนวตะวันออกเฉียงใต้ครับเข้ามาหาประเทศไทยซึ่งวันนี้ครับลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือตอนล่างอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้แล้วนะครับจึงเป็นเหตุให้ภาพกราฟิกดาวเทียมแบบเรียลไทม์ของ TV360องศาปรากฏภาพของมวลหมู่เมฆปกคลุมประเทศไทยเกือบทั้งประเทศเลยนะครับมีเพียงภาคเหนือภาคเดียวเท่านั้นที่ท้องฟ้าโปร่งนะครับจากความหนาวเย็นที่ยังปกคลุมอยู่และความชื้นจากทะเลนั้นขึ้นไปไม่ถึงครับดังนั้นบริเวณที่มีเมฆปกคลุมนี้จึงพบความเสี่ยงมีเกิดฝนในช่วงเวลานี้อยู่ที่บริเวณอีสานนะครับก็คือเลยหนองคายภาคตะวันออกนั้นพบเกือบทั้งภาคเลยครับส่วนภาคใต้ก็เน้นทางตอนกลางๆฝั่งอันดามันนะครับผู้ชมที่เดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนในบริเวณดังกล่าวขอให้ระวังในเรื่องของการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกด้วยนะครับ TV360องศาตรวจสอบโมเดลพยากรณ์ฝนต่อในบริเวณเสี่ยงฝนในวันตรุษจีนวันนี้เริ่มที่เหนืออีสานนะครับก็พบว่าบ่ายนี้ครับความเสี่ยงฝนนั้นจะมีในบริเวณเลยชัยภูมิและขอนแก่นจนถึงเย็นนะครับส่วนตอนล่างก็จะมีที่โคราชเสี่ยงฝนช่วงหกโมงเย็นถึงสามทุ่มแล้วดึกๆฝนจะไปเน้นอยู่ทางเหนือตอนล่างจังหวัดพิษณุโลกนะครับสำหรับฝนอีสานนั้นขอให้ระวังครับถ้าตกถ้าตกตรงไหนนะครับจะมีมาพร้อมกับลมกระโชกแรงอย่างในภาพเป็นฝนที่เลยวานนี้ครับก่อนฝนตกจะเกิดลมกระโชกแรงก่อนนะครับแล้วจึงตามมาด้วยฝนฟ้าคะนองนะครับเน้นให้ทราบว่าฝนตรุษจีนอีสานนั้นจะมีความรุนแรงของวาตภัยมากกว่าภาคอื่นๆเลยนะครับมาดูต่อที่ภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกนั้นเสี่ยงฝนที่อาจจะมีฝนตกหนักได้ด้วยนะครับในช่วงอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านับจากนี้ตั้งแต่ชลบุรีถึงตราดนะครับใครไปแถวนี้ก็ติดเกาะติดการรายงานจราจรจากจ้อจราจรให้ดีนะครับความเสี่ยงฝนจะหายไปในช่วงหัวค่ำครับส่วนภาคกลางสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองฝนจะมีสองทุ่มดึกๆเสี่ยงฝนจะหายไปใครเดินทางสายเอเชียคืนนี้ระวังอันตรายกันด้วยนะครับ ส่วนภาคใต้ครับบ่ายนี้ให้ระวังฝนจะมีที่นครศรีธรรมราชและกระบี่นะครับจากนั้นหัวค่ำฝนจะมีที่ประจวบคีรีขันธ์และตรังสตูลฝนในภาคใต้ตอนล่างมาจากอิทธิพลของเมฆฝนจากอันดามันหัวเกาะสุมาตรานะครับ และแม้ท้องฟ้าส่วนใหญ่จะมีเมฆมากนะครับการเที่ยวตรุษจีนกลางแจ้งก็ให้ระวังครับอันตรายจากรังสี ยู วี ด้วยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยารายงานค่าดัชนี ยู วี วันนี้ครับเหนือแปดกลางเก้าอีสานสิบใต้ตอนล่างสิบเอ็ดนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูงมากถึงสูงจัดสาวๆกลัวผิวเสียก็ทาครีมกันแดด เอส พี เอฟ สูงๆไว้ด้วยนะครับและปิดท้ายมาลืนนี้แล้วครับ ขอเชิญน้องๆเยาวชน สิบสามถึงสิบแปด ปีมาออดิชั่นในส่วนของภูมิภาคครั้งสุดท้ายกับโครงการ Family Tree คิดใสไทยแลนด์ที่คลังพลาซ่าจอมสุรางสกายฮอลล์ชั้น หก นครราชสีมานะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นดูรายละเอียดที่ วี ซี มัลติมีเดีย ดอท คอม ครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงล่าสุดจาก TV360องศา สวัสดีครับ